สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์ ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่เรากำลังต่อสู้กับการแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 ซึ่งยังไม่มีข้อยุติว่าเมื่อใดองค์การอนามัยโลกจะประกาศว่าโรคดังกล่าวจะยุติลงนั้น สิ่งที่เราสามารถกระทำได้ก็คือ ป้องกันตัวของเราไม่ให้ติดเชื้อดังกล่าวด้วยการล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช้มือที่ไปสัมผัสสิ่งของ ไปสัมผัสใบหน้า และทุกครั้งที่เราออกนอกบ้านเราควรสวมใส่หน้ากากอนามัย ตลอดรวมไปถึงรักษาระยะห่างจากคนอื่นเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่เราควรปฏิบัติจนกว่าเราจะมีวัคซีนมาใช้ในการป้องกันโรคดังกล่าว นอกเหนือไปจากนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรลืมก็คือ เราควรไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ซะ เพราะตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปถึงเดือนตุลาคม จะเป็นฤดูกาลของโรคไข้หวัดใหญ่พอดี โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันสามารถก่อให้เกิดความรุนแรง ในระดับน้องๆของโรคโควิด -19 ได้ เพราะฉะนั้น การฉีดวัคซีนป้องกันโรคดังกล่าว มันสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดและลดความรุนแรงต่อการเกิดโรคไข้หวัดใหญ่ได้ นะครับสำหรับปีนี้ วัคซีนที่มีให้เราฉีดมีชื่อว่า Fluvac 2020 สามารถป้องกันเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่คาดว่าจะเกิดในปีนี้ 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกสายพันธุ์ A H1N1 ตัวที่ 2 สายพันธุ์ A H3N2 ตัวที่ 3 สายพันธุ์ B นะครับ ท่านผู้ชมครับ ในการไปรับการฉีดวัคซีนสิ่งที่ท่านพึงระวังก็คือ หากท่านมีประวัติว่าแพ้วัคซีน หรือแพ้ไข่ ท่านต้องบอกแพทย์ หรือท่านมีประวัติว่าทุกครั้งที่ฉีดวัคซีนท่านจะมีอาการไข้สูงมีอาการปวดอย่างรุนแรง ท่านต้องบอกให้แพทย์ได้รับทราบ ท่านผู้ชมครับ เพื่อให้ท่านได้เข้าใจวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ดีขึ้น โอกาสหน้าผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบว่าทำไม มีบางคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนดังกล่าวแล้วก็ตาม แต่ก็ยังปรากฏว่าเขาผู้นั้นเกิดเป็นไข้หวัดใหญ่ได้อีก สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ